มะพร้าวที่หายากมากอีกชนิดหนึ่งนะครับ ก็ เป็นมะพร้าวนี่เลยครับ มะพร้าวตาเดียว แต่มะพร้าวตาเดียวที่ไม่ใช่ธรรมดาก็คืออันนี้เป็นมะพร้าวกะทิด้วย ก็คือตั้งแต่ มันหายากมากขนาดไหนก็คือตั้งแต่เราทำมะพร้าวกะทิมาครับ อ่าเป็นเราเจอมะพร้าวกะทิมาเนี่ยหลายแสนลูกแล้ว น่าจะเป็นอาจจะถึงล้านลูกแล้วด้วยซ้ำเนี่ย เราเพิ่งเจอแบบมะพร้าวกะทิที่เป็นมะพร้าวกะทิตาเดียวอ่ะ ประมาณ ลูกนี้น่าจะลูกที่สี่ อ่าลูกที่สี่ประมาณนั้นนะครับ ก็ถือว่าหายากมากๆนะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้เราจะผ่าให้ดูแต่วันนี้ไอตัวลูกนี้จะเป็นกะทิน้ำใส นะครับ หน้าตาเนื้อข้างในเขาจะเหมือนกันหรือไม่นะครับเดี๋ยวเราจะพามาดูแต่อันเนี้ยผมฟังแล้วเป็นกะทิน้ำใส ดูนะฮะ อืม น้ำใส ให้ดูนะน้ำ น้ำเขาจะเหมือนน้ำมะพร้าวแกงเลยครับ เนื้อข้างในก็จะคล้ายๆแต่ต่างกันนิดเดียวก็คืออย่างที่ผมเคยผ่าให้ดูก็คือกะทิน้ำใสอ่ะเราจะสามารถ ใช้ช้อนตักได้แต่ถ้าเกิดเป็นมะพร้าวแกงเราจะใช้ช้อนตักไม่ได้นี่เป็นแบบนี้นี่อ่านี่ชัดเจนเนื้อก็ยังดูมีความเป็นกะทิอยู่นะฮะ อ่าจะเป็นกะทิน้ำใสเห็นไหมครับ นี่ลูกนี้ มะพร้าวกะทิตาเดียวนะฮะเดี๋ยวตักให้ดูตักนะฮะใช่ไหม แบบนี้เลยนี่ครับ มะพร้าวกะทิ ถ้าเป็นมะพร้าวแกงเราจะตักไม่ได้นะฮะ ปกติแล้ว มะพร้าวตาเดียวก็หายากมะพร้าวกะทิก็หายากอันนี้เป็นกะทิ มะพร้าวกะทิตาเดียวนะครับ แบบนี้นะครับก็เห็นว่าแปลกดีวันนี้เลยก็เอามาให้เพื่อนๆดูนะครับ ท่านที่สนใจมะพร้าวกะทิก็สามารถกดสั่งซื้อได้ในตะกร้าสีเหลืองด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับ